รุ่นนี้นะคะพี่จ๋าเป็นงานเสื้อจะเป็นเสื้อจีบอกแขนเนี่ยจะเป็นเย็บยกนะคะ แขนไฮจะเป็นแขนสไตล์เจ้าหญิงแบบนี้ค่ะใครใส่เสื้อผ้าแล้วไหล่ไม่สวยไหล่ฟีบไหล่ตก F รุ่นนี้ได้เลยเย็บนะคะ ยกแขนไฮเป็นแขนพองๆสไตล์เจ้าหญิงแบบนี้ smock นะคะตรงหัวไหล่ให้เลย ปิดไหล่เปิดไหล่ได้ผ้ายืดหุ่นเวฟนะคะและที่สำคัญอกใหญ่ใส่ได้ใส่สวยเลยผ่านะคะ ข้างหน้าแบบนี้เอาไว้ให้ ใครมีปัญหาหน้าท้องใหญ่ใส่เสื้อผ้าไม่ค่อยสวยคุณลูกค้า F รุ่นนี้ได้เลยผ่าหน้านะคะ ใส่แล้วเนี่ย free size ตรงช่วงนะคะ หน้าท้องเลย แต่งระบายแบบนี้ค่ะดึงยาง smock นะคะหนึ่งเส้นอกเนี่ยที่เหมาะใส่ สี่สี่สี่หก ขึ้นไปถึงอก หกสิบ นะคะ ความยาวตัวเสื้อ ยี่สิบแปด วงแขน ยี่สิบหก เลย สี่สี่ อกไม่เกิน ห้า อ่ะ หกสิบ นิ้วนะคะ พี่จ๋าอกใหญ่เนี่ยใส่ได้ ให้พิมพ์รหัสคือ
เอ หนึ่งห้าศูนย์ขาว
พิมพ์รหัส เอ หนึ่งห้าศูนย์ ขาวสวยสุภาพตัวดีใส่ได้หลากหลายลุคคุณลูกค้าจ๋า เอ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะพี่จ๋าสีขาวคุณแม่เข้าวัดทำบุญได้หลากหลายโอกาสแบบนี้นะคะ ราคาดีแบบนี้มีสีทั้งหมดนะคะ ประมาณ สิบสาม เฉดสีด้วยกันคุณลูกค้า เอ หนึ่งห้าศูนย์ ขาว มีดำมีสดนะคะ แดงค่ะ แดงจะมีสองเฉดนะคะ แดงสดแซ่บๆเลยหรือชอบเป็นสีเข้มหน่อยก็ F นะคะ สีแดงมีกรมมีเขียวหัวเป็ดค่ะมาใหม่ มีสีนะคะตาล มีสีอ่อนมีนูดนะคะ โทนหวานข้างล่างก็นะคะ จะมีทั้งหมดเนี่ยสี่สีด้วยกัน มีชมพู ม่วงฟ้าหรือชาเขียวนะคะ ชอบสีโทนไหน F นะคะได้เลยกับรหัส เอ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วคุณลูกค้าอย่าลืมนะคะพิมพ์สีมาด้วย ออกงานก็สวยงานบุญงานบวชได้ค่ะสำหรับงานนะคะ รหัสนี้ เอ หนึ่งห้าศูนย์ และตามด้วยสีอก หกสิบ ใส่ได้เลยจ้ะ ไปต่อสีต่อไปค่ะพี่ตาลองให้ดูกับ เอ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ สีชาเขียวกันบ้างลูกค้าใครชอบสีนะคะโทนสุภาพสุภาพเนาะแม่เป็นสีที่นิยมนะคะใส่ไปร่วมงานแต่งอีกหนึ่งสีเลย จะเป็นเฉดนะคะ สีเขียวโทนหวานละมุนแบบนี้ค่ะ จีบนะคะ ตรงข้างหน้าเนาะไปให้แบบนี้คุณลูกค้าจากอกใหญ่นะคะ ใส่ได้สบาย พิมพ์รหัส เอ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วคุณลูกค้าอย่าลืมพิมพ์สีมาด้วย สีถ้าชอบโทนหวานนะคะสำหรับโทนเขียวก็ F นะคะ เป็นสีชาเขียวแต่ถ้าชอบสีแบบขับผิวหน่อยสีเข้มก็ F เขียวค่ะคุณลูกค้านี่จ้ะเวลาใส่ถ้ารู้สึกข้างหน้ามันย่นคุณลูกค้าดึงบนดึงล่างนะคะ ก็จะเป็นจีบนะคะ ตรงหน้าเป็นงานผ้ายืดเว็บนะคะ ไม่ต้องรีดให้เสียเวลาคุณลูกค้าจ๋าสะบัดสะบัดเอามาสวมมาคะมาใส่ได้เลยค่ะแม่แต่งระบายแบบนี้ค่ะ เอ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ชาเขียวได้เลย สี่สี่สี่หกถึงอกหกสิบ นะคะ ใส่สวย มีความเรียบแต่มีความหรูนะคะไปในตัวคุณลูกค้าจะใส่สร้อยคออ c เซสซอรี่นะคะ เข็มกงเข็มกัดนะคะ เพิ่มเติมได้ สีต่อไปนะคะโทนหวานอีกหนึ่งสีคุณแม่ เป็นสีสดใสนะคะ ใส่แล้วดูสบายตาอีกหนึ่งสีเลยกับ เอ หนึ่งห้าศูนย์ ฟ้าค่ะ เฉดสีฟ้าของเราเนี่ยจะเป็นเฉดนะคะ สีโทนแบบว่าฟ้าอ่อน ชอบสีไหน F นะคะ สีนั้น สี่สิบสี่ เนี่ยอกเริ่มต้นได้ถึงอก หกสิบ นะคะ ใส่ได้สวยเลยกับรหัส เอ หนึ่งห้าศูนย์ และอย่าลืมพิมพ์สีแม่ อันนี้สวยมาก มีแผนจะไปงานแต่งนะคะลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ถนัดเนี่ยใส่เดรสนะคะกลัวแบบว่านั่งไม่ค่อยระวังก็ F นะคะ เป็นงานเสื้อใส่คู่กับงานกางเกงนะคะ มีหลากหลายเฉดสีแบบนี้ สิบสาม สีด้วยกัน